สวัสดีครับ พบกับผมไพศาลนะครับ กับช่องริมหน้าต่างนะครับ เราก็ยังคงอยู่กับบทความเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ เป็น บทความจากเว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ตอนที่ สามร้อยหกสิบเก้า นะครับ กฎหมายน่ารู้ เรื่องเกี่ยวกับการขี่จักรยานบนทางเท้านะครับ มีความผิดตามกฎหมาย ใครแจ้งเบาะแสได้เงินค่าปรับด้วยนะครับ ก็คือได้ส่วนแบ่งของของการเปรียบเทียบปรับด้วยเนาะ อันนี้ก็เผยแพร่เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองนะครับ โดยในเนื้อหาบทความนะครับ กล่าวว่านะครับ การขี่จักรยานบนทางเท้านะครับ นอกจากจะเป็นความผิดในคดีจราจรทางบกแล้วนะครับ ยังเป็นความผิดคดีอาญาด้วยนะครับ ตามตามพระราชบัญญัติกฎ ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ เจ็ด นะครับ กำหนดว่า ห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถบนทางเท้า โดยไม่มีเหตุอันสมควร เว้นแต่รถลากเข็นสำหรับทารก คนป่วยหรือคนพิการ ซึ่งหากผู้ใดฝ่าฝืนนะครับ ต้อง ระวางโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ในส่วนของคดีอาญา เมื่อกี้เป็นเรื่องของพระราชบัญญัติจราจรทางบกเนาะ ต่อส่วนนี้ก็จะเป็น ของคดีอาญานะครับ การขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้ามีโทษปรับถึง ห้าพัน บาท ตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สิบเจ็ด วงเล็บ สอง กำหนดว่าห้ามมิให้ผู้ใดจอดรถหรือขับขี่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือล้อเลื่อนบนทางเท้า เว้นแต่เป็นการจอดหรือขับขี่เพื่อเข้าไปในอาคาร หรือมีประกาศของเจ้าพนักงานจราจรผ่อนผันให้จอดหรือขับขี่ได้นะครับ ซึ่งหากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ตามมาตรา ห้าสิบหก โดยผู้แจ้งเบาะแสผู้กระทำความผิดขับขี่หรือจอดรถบนทางเท้าต่อเจ้าหน้าที่ ซึ่งหากดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับผู้กระทำความผิดแล้ว <coughs> ขอโทษนะครับ เปรียบเทียบปรับแล้วนะครับ ประชาชนที่แจ้งเบาะแสจะได้รับเงินส่วนแบ่ง ค่าปรับเป็นจำนวนกึ่งหนึ่งของค่าปรับ ตามมาตรา สี่สิบแปด ด้วยนะครับ <coughs> ขอโทษครับ เอ่อก็เป็นไปตามมาตรา สี่สิบแปด วรรคสาม ประกอบมาตรา ห้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ คือว่าถ้าปรับได้ ห้าพัน คนแจ้ง ก็จะได้ สองพันห้าร้อย นั่นเอง โห เอาเรื่องอยู่นะครับ อันนี้ ก็อาจจะเจอได้ในเมือง ใหญ่ๆทั่วไปเนาะ การขี่รถย้อนศรบนทางเท้าหรือไม่ย้อนศรก็ขี่บนทางเท้าบางทีก็อันตรายจริงๆครับเนาะ ก็เอาตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับ เอาความปลอดภัยไว้ก่อน ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เจอกันบทความถัดไปครับ ขอบคุณครับ